เละ เละครับ
เละ
เละเลยครับ
ไปทางนี้ดีกว่า ตรงโน้นโอ้โห เมื่อวานอยู่อะ เอียนนั่นแหละเขาไม่ออกเสียงไม่ถูก
อะไร
อังกฤษมันออกเสียงไม่ถูกเอียน
เอลเอลเอล
มันออกเสียงไม่ถูกมันก็ออกไปเสียงนั่น
ภาษาอังกฤษ เออ
มันก็ชื่อจริงๆมันก็ชื่อเอียนนั่นแหละ
<laughs>
มันออกเอียนไม่ได้มันก็ไปออกเอออะไรมัน
อาจจะแบบจับแล้วมันเรื่องเลยลองเอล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  <laughs> มันก็เลยเอา
เสียงอยู่ฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้
อยู่นี่อยู่นี่ฮะ
ฝั่งนี้ครับแต่ว่าอยู่ริม
ถอนไอ้นั่นอยู่ถอนไอ้เผือกนะครับ
อ๋อตอนเกิดกันนะ
เดี๋ยวขากลับก็เดินลัดตรงมาก็ได้
โอ้โหดูกว่าจะไปถึงแยกตั้งไกลเนี่ย
ครับไกลครับ
ฮะ
เป็นกิโลครับ
เท่ากันนั่นแหละฮะ
โอ้ มาผิดทางเว้ย แม่
เท่ากับเดินข้างล่างนั่นแหละ
ผ่าน บึงปลาหลามปลาวานอย่างดีเนาะ มานี่ก็ไกลเลยโอ้โห
จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวกลัว อ้าวก็ไหนก็จะไปบึงผมไปดู
จะไปบึงกลุ่มหรือว่า
เขายังทำอะไรไม่เสร็จมั้งตรงนั้นนะ
ยังไม่เสร็จหรอกบึงกลุ่มยังไม่เสร็จหรอกครับ
เรือ เขาไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่
เรือยังไม่เสร็จ
อันนี้เขากำลังถอน
เผือก
ยังไงยังไงก็ต้องมาผ่านอยู่ กลบหมดเลยกลบหมด
มันแบบมิดเลย
มันไปไม่เป็นเลยมัน เจอยาม ไปเร็วกว่า
มันสูง
หญ้ามันมีหลายพันธุ์ด้วย
อันนี้ยังขึ้นเต็มเลยเนี่ยแฝกนะตัวนี้เนี่ย
ไอ้มูลแม่น้ำมูลมันไม่เหมือนทะเลเลยนะทะเลมีแต่คลื่นแม่น้ำมูลมันนิ่ง
มีแต่ไปมีแต่
แม่น้ำ ไอ้ทะเลนี่โอ้โห โครม สาดโครมโครมคลื่นโครม
เขาไปแต่งเพลง
ไม่เหมือนแม่น้ำ
มองเหมือนมองอะไรที่มองทะเล
โอ้โหพวกนี้นำทางเหรอ แมงปอ นำทาง
ไกลครับ ปกติพ่อครูเดินเรื่อยๆแป๊บเดียวก็ถึง
มันใจไปถึงก่อนไง เสร็จแล้วว่าโอ๊ยทำไมไม่ถึงสักทีวะใจมันไปถึงก่อน
กายมันไม่ถึง
ถ้าเราไม่ไปเอาใจไปถึงก่อนนะเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ไกลอ่ะ
ใช่
มันจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตรงนี้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ถึงแล้ว
โอ้ยต้องแยกหนึ่งนะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วถึง ไปเรื่อยๆแต่ไปบอกว่าโอ้โหนู่นน่ะ มันไกลเหลือเกิน
ก็ใจมันถึงแล้วเดี๋ยวขามันขี้เกียจ
แต่ขามันยังไม่ถึง
ไอ้ขาบอกไอ้กูต้องเดินเว้ย ไอ้ใจบอกไอ้กูไม่เดินนะไม่เกี่ยวกับกู
โอ้ฟักทองทำไมมันไปมันสูงอ่ะ
โอ้โหใบเบลเลย มันบ้าใบหรือเปล่า
โอ้
จะมีลูกไหมเนี่ยมีแต่ใบ
โอ้ ใบเกือบถึงสะโพกอะสูง
หย่อนเต็มเลยนะ
ใบแบบ
เนี่ยเก็บยอดไปขายขึ้นเหลาโอ้โห ราคาแพงนะยอด ฟักทองเอายอดยาวๆยอดน้อยมันยอดไม่ค่อยยาวเนาะ
นั่นแหละเขามีเป็นชุมชนเลยนะครับคนเยอะเลยเป็นชุมชนเลยอ่ะ ชุมชนบึงกลุ่ม
ชุมชนบึงกลุ่ม ขนาดไม่ตกก็ยังเละอยู่เลย แห้งไม่ทัน
นายหัวหน้าชุมชนบึงกลุ่มอยู่ไหนอ่ะ ฮะ
เขาไม่ได้ตั้งหัวหน้า
หัวหน้าชุมชนบึงกลุ่มไปไหนอ่ะ
เอาแมสขึ้นกันด้วยครับแมส ติดแมสกันหน่อย
โอ้ยหมักแตงทอด
อ้าว
แตง
หมักแตงทอด
ผู้สมศรีมาแล้ว
แต่อยู่ในน้ำ
หัวหน้าใหญ่ก็อยู่แปลงโน่นค่ะเพิ่นไปรื้อแปลงเก่าอันนี้
กระเจี๊ยบโตแล้ว
เจี๊ยบ
ใบมันเบลอเลย
โอ้โห
นี่ชุมชนบึงกลุ่ม
ดูผลผลิตมันเขาเก็บไว้
ใครอะพระแก้วนะ
ผักแก้ว
โอเคครับ
นี่ใครคัดมันอยู่ตรงนี้
โอ้นี่คัดมัน
เขาหน่อยอยู่เลย
เดินก็ดี
ลูกน้อยอย่างนี้เนี่ย
อันนี้
ให้ฟรีไม่ขาย
อันนี้ว่าจะเอาไปเพาะค่ะท่าน
อ้าว
เขา
เอาหัวน้อยไปเพาะ
มีลูกใหญ่คัดไปแล้วใช่ไหม
เอาไปปลูกได้เลยกัน
ลูกใหญ่ อ๋อ
ทำไมไม่เอาหัวใหญ่ไปเป็นแนว เอาหัวน้อยไปเป็นแนวมันว่าหัวใหญ่เหรอ
หัวใหญ่ไว้กิน
มันจะไม่หัวน้อยลงน้อยลงเหรอ
ไม่น้อยครับ
โน่นนะถอนกันจึกชักจึกชัก
เก็บสมบัติค่ะ
น้ำจะท่วมเหรอเก็บสมบัติ
ก็ท่วมก็ต้องเก็บค่ะอย่างตะข่ายนี่คือถ้าดูแลดีๆได้ประมาณ10 ปี แต่ส่วนผ้ายาวมันไม่ต่ำกว่า2 ครั้ง 2-3 ครั้งถ้าเก็บดีๆ
เอา
ท่านบ้านผาอยู่ตอนนี้กำลังอยู่ที่เรือ
อ๋อไปดูวังไปดูว่าจักแต่ละคน
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ สร้างเสร็จหรือยัง
จะตั้ง ได้มาจากมัน
เนี่ยดูที่นี่ถ้าซื้ออะไรอะไรมาอุปกรณ์นี่ไม่ได้ติดต่อกี่ปีกี่วันกี่วันก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย นั่นน่ะเอากลางๆไม่เฉยๆแต่ไม่ต่อไม่ติดเลย
ข้าทำไมกลับไปในเมืองแล้ว
เมื่อสั่งจองมากกว่าความต้องการของตลาด
โอ้
ก็ทำให้ขายไม่หมด และจะต้องมีการลดราคาลงมา ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับความไม่เชื่อมั่นของ
โอ้ ขึงไว้แต่ไม่ทำอะไร
ออกแบบอยู่
เมื่อไรออกแบบเสร็จเนี่ย
ออกแบบเสร็จแล้วเหลือกำลังทำครับพ่อท่าน ทำกันสองคนครับ เรือลำนี้เอามาจากภูเขาครับ ก็จะให้ช่างพันเทพเป็นเรือช่างไปเลยครับ ใช่ไหมช่างครับ
เอาแล้วมันไม่ได้ทำ ลำนี้แล้วทำลำ
ไม่ครับทำลำโน้นแต่ทำลำนี้ประกอบเสร็จแล้วก็จะเคลื่อนเรือไปเทียบแล้วก็ส่งไปลำนั้นเลย
อ๋อ
อ๋อเป็น โรงทำงาน
ครับเราทำงาน
โอ้อะ พวกเราก็ว่าไปตามพวกเรา พวกเขาก็ว่าตามพวกเขา
ไม้ไผ่ยังใช้ได้ต่อนะเนี่ย <laughs> สามารถประหยัดอีก
โอ้ยน้ำดื่มพังแล้วเนี่ย
มันเองก็เละเทะละ เนี่ยโอ้ยมันยังไม่เป็นหัวเลยนะเผือก
เผือกครับ เผือก
ยังไม่เป็นหัวเลย
ผมไม่โต
เอาไปปลูกได้ครับไปปลูกไปลง
เดี๋ยวไปดูที่เขาถอนกันทางนู้น
ขึ้นหัวต่อ
ได้ขนาดไหน
อ้าวเลยพาไปดูคือเขากำลังถอนทำไมมันตั้งนานแล้วทำไมมันไม่ค่อยมี
โอ้เผือก6 เดือนครับ
6 เดือน
ไม่ค่อยออกหัวเหอไม่กินเลย
โอ้มันสะสมพลังงานสูง
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยตัว
เตาอบ อบกล้วย
กล้วยป่ะ
เอาออก
อบมัน
ฝักทองเอ้ยนี่แตงไทย
อบมัน
โอ้กระเจี๊ยบมาครับจะมาที่นี้มันโตเลย
โอ้โหมันใบโตใบสวยใบบึ้ง
ของแต่งอาทิตย์
ในเขาอบให้แห้งเอาไปทำแป้งมัน
เขาไม่มีเราอบแห้งเขามีแต่อบเชย
<laughs>
เฮ้ย
อบเชย
อบแห้ง
อบแล้วยังเชย
อบเชยเขาอบแห้งอะไรกันดอกฟักทองนี่ก็โถเยอะแยะแกไปกิน
ครับ
โอ้ยเกิดแกงไปผัดได้สบายเลยไม่มีใครเอาเลย
ครับ
เหี่ยวแห้งทิ้งไปเฉยๆเยอะเลย
มันเยอะครับของกินมันเยอะครับ ก็ไปดูดิครับอาหารแต่ละวันแต่ละวันมันเหลาทั้งนั้นนะทุกวันเลยครับ
ดูดินะเต็มไปหมดดอกฟักทอง ดอกพวกนี้มันดอกตัวผู้เก็บไปกินได้สบาย
ต้อง ไม่มีคนแต่งเพลงดอกฟักทองเลย คนแต่งเพลงดอกนกยูง <laughs> อะไรโอ้ดอกนกยูงเพลง
อ้าวหายไปหมดแล้ววะ
ยังไม่ถึงครับไปอีก
ไปนู่น
ประมาณเกือบ100 เมตรเนี่ย
โอ้โหเดินซะเหนื่อยเลยเนี่ย
ไปกลับน่าจะสัก2 โลฮะ
หลายโลแล้วเนี่ย
2 โลกว่า
2-3 โลถึง3 โลแล้วเนี่ย
ขอให้ไปเขาไว้ทำพันธุ์ครับ
ดู นะ
เอาไว้ทำพันธุ์
ดูต้นจำฉาเดี๋ยวมันโหมันเขียว
ครับ
เป็นพุ่ม
ใบเขียว
เขียวเป็นพุ่ม ใครไปอยู่ข้างใต้นะเย็นแน่นอน
ครับ ไม่ต้องกางมุ้งนะครับไม่กางมุ้งยุงมันจัดการนะครับ
เข้าก็ทีนะ
ที่ไม่เยร่าไม่ทักมัน
มันหายไปไหนว่ามันยลาบเอ๊ะ
โอ้มันจะไปหายเหรอ
อยู่นะยังอยู่นะ
ต้องปลูกให้มันทุกตารางนิ้วว่าไมยราบไม่ขึ้นแน่
โอ้มันไม่จำเป็นหรอกมันสู้ได้ใบยาลามันสู้ได้
คนขยันหน่อย
นี่ไง
ปลูกให้หมดเลย
ดูนขึ้นที่มูลเต็มเลย
หาเจอเปล่าเปม หาเจอหรือเปล่า
รู้จักไหมหัวเผือก
เมื่อกี้คนเต็มเลยค่ะตอนนี้คนไปหมดแล้ว
ช่วยกันทำอะไรอ่ะ
ขุดเผือก
กินข้าวกัน
ไหนเห็นหัวเผือกทั้งหัวเลย
ไปแล้วสองคันรถ
อ๋อเหรอไปแล้วสองคันรถเหรอ
อันนี้เป็นลูกมันมั้งเนี่ยอันนี้ไปเห็ดเอาไปเห็ดแนว
หัวน้อย
ไหนหัวมันใหญ่ไหมขอดูหน่อย แอดขอดูหน่อยหัวมัน
หมดแล้วท่าน
เนี่ยค่ะเหลือแต่เล็กๆนี่
เหลือแต่หัวหน่อย
เป็นแนว
ครับ ทำแนวครับ
มาเอาตั้ง2-3 คันรถแดง
ไม่ใช่ไม่มีหัวนี่
เหลือแต่หัวหน่อย
หัวกระจิ๋วเดียว เหลือแค่นี้
เจอหลอดไฟแรง
แม่หน่อยเมื่อกี้นี้เอาให้ดูหน่อยสิ
หัวใหญ่ๆ
ใหญ่ที่แม่หน่อย
หัวละขีดใหญ่ไปแล้ว 3 ขีด
เรา
ตามไปดูที่
ตามไปดูที่นนก็ได้
อันนี้ลูกจะไปปลูกด้วยกินด้วยกลับนมัสการเจ้าค่ะ
หน่อยหน่อยไปไหนหน่อยที่จะไปต้มที่บ้านน่ะ
ไม่ได้ถอน
เอาเข้ารถไปแล้ว
ไม่ได้ถอนหมวกกลับหน่อย ตลกดี หัวกระจิ๋วจริง
หมดเลยต้นเผือกเรียบพนาศูนย์เลย ไม่เหลือต้นเลย
ต้องรีบถอนเพราะว่ามันน้ำท่วมเหรอ
นี่เขายอดเขาเอา ไอ้หยวกเผือก
มันคันนะครับกินไม่ได้ครับ ใช่ไหม
ทานได้ค่ะท่านเอาไปแกงบอล
มันไม่ใช่บอลนี้
อ๋อนี่
ไม่ใช่บอลแต่เขาว่าแกงได้
เขาว่าแกงได้
นี่จ้าประมาณนี้ค่ะ
โอ้นี่
ไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวต้องเอากล้องไปเทียบท่าน
เป็นยายสีชมพู
นั่นค่อยดูมีเปรียบเทียบหน่อย
เอากล้องไปเทียบ
ท่านหนักแน่นขออนุญาตถอยหลังนิดนึงครับท่าน
เงาบัง
ได้เดี๋ยวตอนกินข้าวเสร็จเดี๋ยวรวบรวมตกมาตัดกัน
อ้าวได้หลักฐานแล้วไป
เป็นตัวอย่างหน่อย
ได้หลักฐานแล้วได้หลักฐานแล้ว ได้หลักฐานแล้วเราขึ้นตรงนี้ดีกว่า ผ่าน บึงฉลามป่ะ บึงประวาน ที่นี่ผ่านบึงประวานป่ะ ไม่เละเท่าไหร่ โอ้บึงประวานเว้ย
นี่แนะนำค่ะ
บึงประวาน
ก็ผ่านไม่ได้
นี่ไงไปนี่ไง
เดี๋ยวไหลลงด้านข้าง
ข้างนี่ได้ เนี่ยเลาะ ขาเลาะนี่ ขวา นี่ขาเลาะนี่ขาเลาะนี่
โอ้สมณะขาเลาะนี่เอง
ระวังขาเลอะนะครับ
ขาเลาะลองขาเลาะ
นี่ขาเลาะนี่ได้ขาเลาะ
เลาะได้ไม่เลอะ
ขาเลาะ
ยมเต็มมาไม่ได้เนี่ย
ไปทางโน้น
มันมีหลายล้อ มีเนี่ยเรามีขาเลาะได้
โอ้ชุมชนนี้มีประชากรไม่หนาแน่นเท่าไหร่สู้โน้นไม่ได้
มี
นกกระจาบ
ดูเขาลงทุนปลูกแปลงข้าวให้กิน
ทางโน้นเขามีอาหารให้อ่ะทางนี้เขาไม่มีอาหารเสิร์ฟ
โอ้ยอันนี้ก็มีเยอะมีเยอะเหมือนกันเนี่ยไม่หลาย มีหลาย
<laughs>
มันก็มาอยู่ที่ที่มันเคยอยู่นะ
กลุ่มเหมือนกัน
มันต้องเป็นกลุ่มเหมือนกันนะมีพวกภิกษุสัพพคีภิกษุสารีบุตรอะไรนี่ก็กระจาบ จาบกลุ่มกระจาบไอ้นนมะลุม ตาลเล็กๆนี่อีกหน่อยมันจะแน่นเลย
แน่นหมดแล้วอีกสัก10 ปี20 ปีแล้วครึ้มหมดแล้ว
ครับ ครับ
ทั้งต้นตาลต้นยางต้นอะไรอะไรครึ้มหมดอีก20 ปีนี่โอ้โหมานี่เย็นหมดอ่ะ
เขาจะเรียก หมู่บ้านยางตาลที่เนี่ย
มีร่ม
แล้วเขาบอกว่าหมู่บ้านยางตาย
หมู่บ้านร่มไม้ไง
เพี้ยนไปเพี้ยนมา
ที่มีไม้ร่มเป็นเจ้าของหมู่บ้าน หมู่บ้านร่มไม้
ก็เลยเป็น พระไม้ล่มอีกหน่อย เป็นพระลุงจำลอง
เดี๋ยวก็โกนหัวตอนนี้โกนหนวดแล้ว
<laughs>
นั่นน่ะมีรังนั่นน่ะสองรังนั่นน่ะ ทำสายตัวนี้
ถ้าน้ำท่วมต้องปลูกข้าวให้มันกินไว้
ไม่ต้องกลัวหรอกมันมาเองมันรู้ มันพวกนี้พวกนกรู้
ครับ
พวกนกนี่นกรู้
นกรู้ต้องไปถามจุ้ยครับ
หนูไม่ต้องมานะหนูไม่ต้องรู้หรอก
หนูไม่รู้หนูก็มีแต่ไม่รู้ถ้านกนะมันรู้ นกรู้ถ้าหนูนะหนูไม่รู้
ต้องไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข
นี่เพลงของใครนะหนูไม่รู้เนี่ยนะ อะไรอะ
คนพวง
พุ่มพวงใช่ไหม
เขามาเองไง
หนูเปล่านะเขามาเองอะไรเขา
เพราะว่าไก่สอนนั่นแหละ
ไข่นี่ก็ยังไม่ใหญ่นะครับเนี่ยอีกหน่อยโอ้
ยาย
มีหน่อให้กินเนี่ย
เดี๋ยวก็มีกอใหญ่ไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่มีใครเก็บหน่อกิน นู่น หน่อโผล่แล้ว
อีกหน่อยเก็บกินหน่อไม้นี่ก็วัน
นู่น
หน้าฝนแทงนะ
ดูดิ เต็มเลยครับเนี่ย
เท่านั้นแหละเก็บไผ่กินนี่ก็ตลอดปีไม่ต้องกลัว
นู่นโอ้
ไม่ต้องกินอื่นหรอกกิน หาย่านางไว้ให้พร้อมพอเขาว่ากินไผ่นี่ไม่มีย่านางไม่ดี ต้องมีย่านางด้วยแล้วมันจะกินได้ดี
เดี๋ยวเป็นโรคไตเป็นเกาต์
ถ้ากินแต่ไผ่ไม่ได้
เดินลัดไหมครับ
ไม่จะไปลงครัว
ไปเดินอย่างนี้นะลัดละ
ไม่มาปักหลักนี่เลยอะ
ทางสะดวก โอ้โหตา
ทาน
แลมโบ้มาทิ้ง
ลน้อยมันไม่มีลูกนะเนี่ยยังไม่มีลูกยังไม่มีลูก
ตาน้อย
ยังไม่มีเนื้อ ยังไม่มีไอ้ เม็ดยังไม่มีเม็ด เนื้อเม็ดยังไม่เม็ดเม็ด อ่อนเกิน อีกหน่อยเนี่ยพวกเรานี่รู้หมดเลย
ครับ
พืชผักอะไรยังไงไม่ต้องปลูก ปลูกไปแล้วปล่อยมันขึ้นเอง
ครับ
อย่างนี่ผักบุ้งเนี่ยเห็นไหมเขารู้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันตัดแล้วกินอย่างเดียวปล่อยมันขึ้นเอง อีกหน่อยอะไรต่างๆปล่อยมันขึ้นเอง
เป็นวัชพืชเลย
แล้วเราก็เก็บไปกินอย่างเดียว
กินแล้วก็เม็ดหวานๆไป
มันเป็นเอง มันจะกระจายของมันเอง อีกหน่อยก็มีปัญญารู้
บวบคงจะวายแล้ว
ไม่บ้ายังมีอยู่นั่นน่ะลูกน้อยๆนี่
มี นี่น้อยที่ไหนนั่นน่ะ
เอาไว้ทำแนว
บวกเหลี่ยม
นั่นแหละ อันใหญ่ๆ
ตั้งลูกเบลอ
มดขนไข่ข้ามแต่ว่าน้ำจะท่วม
ฝนจะมา
ก็ฝนจะมาที่มันหน้าฝนแล้ว เนี่ย มะขาม
ความเทศเหรอฮะ
มะขามแปรเนี่ย
นี่ไม่เศร้า
นี่สามแยก
ติ้ว
นี่ก็สามแยก นี่ก็สาม
อันนั้นสี่ครับ
สี่แยกหนึ่งเบี่ยงไม่หน่อยนะ นี่ตายเลยนี่ต้นแหนนี่ตายเสร็จเรียบร้อย
อ๋อผักตะโก้งครับ
ตะโก้เหรอข้างบน
บนน่ะตะโก้ง
อ๋อตะโก้ไม่ใส่เลยโอ
โก้งไม่ใส่
้
เพราะสิ้นคิดแล้วเหรอ ผักตะโก้งนี่ผักสิ้นคิด มันขึ้นเอง
มาแล้วมาแล้ว
แดงน้อย
รถแดง รถแดงมาแล้ว
ไปไหนแดงน้อย
จะไปไหนอ่ะรถแดง
เก็บผักกับสิครับเอาไปไหนหรอ นั่นน่ะเก็บผักมาเยอะเลย เก็บเผือกเก็บเผือกยังไง
อ๋อไปค้นเผือกเหรอ
เออ เด็กๆ
โน่นนี่
อ้าวสาธุ
สาธุสาธุ
เข้าค่าย
มีแต่ลูกหม้อรุ่นนี้
ลูกหม้อเยอะ
หม้อหม้อแตกไปเยอะแล้ว
<laughs>
ลูกหม้อและหม้อเก่ามันแตกไปต้องไม่รู้กี่ใบแล้ว
หม้อ เป็นหม้อไม่นาค รอวันแตก
ลูกของศิษย์เก่าอ่ะ
รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนู่นแหละมา คนที่เอธิโอเปียเนี่ยหลุดเข้ามาตรงนี้เลยบอกเฮ้ย โลกนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ พวกเอธิโอเปียหลุดเข้ามาในนี้นะ มาเจออย่างนี้เขาเฮ้ย
โอ้ เขาจะรู้จักไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
โลกนี้มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมมันอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ส้มตำ
อุดมสมบูรณ์
โอ้ไม่มีพ่อครัวหัวเป็ดไม่มีแล้ว
เอาเสร็จแล้วครับ
ไปหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
หมดละ
แม่ครัวไม่มีค่ะ
อ้าว
มีแต่เตาค่ะ
พ่อครัวแม่ครัวไม่เหลือเลย
เตา
กระจายกระจายแล้วเจ้าค่ะ
แม่ครัวขับรถไปแล้วเมื่อกี้รถแดง
<laughs> อ้าวประพัด What are you doing?
What are you doing?
เนื้อก็ได้ฉัน
What are you doing?
ปอกหอม
I'm going to make ผัดไทย on Sunday วันครบรอบวันตายวราง
เตรียมตัว
มันไม่ใช่มีกรอบใช่ไหม
เอาไปดูที่หน้าบวร นี่ดู
ลองชิมก็ได้ ลองชิมก็ได้
พวงนึงไม่พอค่ะ กล่องเลย
มือขวาดิฉันเลยนะ
พ้นโทษแล้วนี่พ้นโทษแล้วเนี่ย
14 วันหรือ28 วันเนี่ย
โชคดีค่ะถ้ามาหลังแล้วก็28แน่ๆเลย
อ้าวนี่ยังไม่ต้องกลับแล้ว
กำลังจะกลับแล้ว
กำลังจะกลับแล้ว
คนยังมีที่กลับยังมีที่ไปที่มากันงั้นนะ คนไม่มีจบแล้วไม่มีต้องไปที่ไปที่มาที่ไหนไปไหนก็อยู่นั่น
คนไม่มีที่ไปไม่มีที่มา
มีที่ไปที่มาอยู่ไหนตกอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นกับปัจจุบัน
มันต่างจากคนไม่มีที่ไปนะฮะ คนไม่มีที่ไปนี่มันแบบ
เอาตาสิ ต่างกันสิ
ไม่มีที่ไปนี่ไร้สิ้นไร้ไม้ตอก อันนี้ไม่มีที่ไปไม่มีที่มาด้วย
ว้าย เมง เมง อย่างน้อย20 วิ
เลยแล้ว มันเลย20 วิแล้ว
ไม้มืออย่างน้อยต้อง20 วิ อย่ารีบลวกๆต้องได้ให้เรียบร้อย โอ้โห
ชัดเจนเลย
วางไงกวางตุ้ง
กวางตุ้งกวางตุ้ง
กวางตุ้งเนี่ยถูกลุงเนี่ยกินหมดแล้ว กวางตุ้ง ลุงเนี่ยสวาปามกวางตุ้งไปหมดแล้ว
อ้าววิ่งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห ชุดเท่ชุดเท่
โอ้โห
โอ
โอ้โหแม้
มีเนคไทด้วย
่
โอ้โหชุดเท่ชุดเท่
ชุดอย่างดีเลยโอ้โห
มีเนคไทด้วย
ชุดอย่างโก้กันเลยแต่งชุดมาอย่างโก้กันเลยนี่
อ๋อ ขอจักชุดไม่ได้เหรอชุดแบบนี้ขอจักชุดได้ไหม
นี่
ขอจักชุดหน่อย
โอ้โหอย่างเท่เลย
ชุดโก้เลยนะเนี่ย
ชุดอนุบาลตุ๊กติ้ว
ไหนบัวมาแล้วเหรอ
อ้าวสาธุ อ้าวไป เรียนต่อ
ไปเรียนต่อครับ
ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือ
<laughs>